ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ ตอนที่สอง แรกพบ อยู่ไหนเนี่ย หนูนาบ่นพร้อมกับก้มๆเงยๆ และสลับนอนราบไปกับพื้น ซึ่งเธอกำลังหาพวงกุญแจที่คิดว่าน่าจะทำร่วงในห้องพักสตูดิโอแห่งนี้ แถวบริเวณโซฟาที่เธอวางเป้ก่อนออกจากห้องไปตอนเที่ยงของวันนี้ เมื่อเธอหมดคลาสเรียน ตั้งใจจะไปแจ้งต่อสเตฟานคุณลุงใจดีชาวอิตาเลียนที่รับเธอเข้าทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนหน้านี้ เพราะเธอไม่สามารถทำได้อีกสักพัก เพราะเมื่อกลุ่มศิลปินกลับมาจากทัวร์คอนเสิร์ต นอกจากเวลาที่เธอไปเรียนเวลาที่เหลือ เธอต้องมาอยู่ที่สตูดิโอเพื่อทำหน้าที่ที่ได้รับว่าจ้างไว้ ตามที่ได้ตกลงกับคุณเอียนไว้ก่อนหน้านี้ ทำไงดี ถ้าหาไม่เจอแล้วคืนนี้จะนอนที่ไหนล่ะเนี่ย นี่ก็จะสามทุ่มแล้ว ถ้าต้องไปติดต่อเจ้าของหอพักตอนนี้ โอ้ย มันไม่ควรเลย หนูนาหาจนทั่วแล้วก็ไม่เจอ ได้แต่นั่งขาพับอยู่กับพื้นบ่นกับตัวเอง เพราะตอนนี้เธอทั้งเหนื่อยและง่วงมากๆ วันนี้เธอต้องตื่นมาตั้งแต่เช้า เพื่อมาปฏิบัติภารกิจประจำของวันนี้ ขณะที่กำลังกลุ้ม สายตาก็มองไปรอบๆ ก็คิดได้ว่าตั้งแต่เธอเข้ามาก็ไม่เจอใครในนี้เพราะตามที่ได้รับแจ้งจากคุณเอียน กลุ่มศิลปินจะมีการทำงานกันทั้งคืน เพราะเวลาส่วนใหญ่ถ้าพวกเขาไม่ออกทัวร์คอนเสิร์ต หรือมีการถ่ายทำนอกสถานที่ ทุกคนก็จะใช้เวลาอยู่ในห้องนี้เพื่อทำงานเพลงกัน แต่วันนี้ตอนที่เธอกลับเข้ามาในสตูดิโออีกครั้งอย่างไม่ตั้งใจ เพื่อมาหาพวงกุญแจหอพัก เธอกลับไม่พบใคร ขอนอนที่นี่แล้วกันนะสำหรับคืนนี้เมื่อคิดได้ดังนั้น โซฟาข้างตัวก็ขอเป็นที่พนัก เพื่อที่จะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วกัน ถึงแม้ห้องพักสตูดิโอแห่งนี้จะมีห้องนอนเพื่อเป็นที่พักของกลุ่มศิลปิน ยามอ่อนเพลียจากการทำงาน พวกเขาสามารถนอนพักผ่อนที่นี่ได้เลย แต่หนูนาก็ไม่คิดจะไปนอนในนั้น เพราะมันไม่สมควรอย่างยิ่ง สำหรับเธอคิดอย่างนั้น ขณะที่หนูนาเข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้วก็มีเสียงลูกบิดประตูผลักเข้ามา ปีเตอร์มองเข้ามาในห้องที่มืด เพราะนี่เป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มหลังจากที่ออกไปฉลองกับกลุ่มเพื่อนๆ เพราะวันนี้เป็นวันที่ แปด ตุลา วันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเก้า ปี ทั้งผู้จัดการและเพื่อนๆต่างร่วมฉลองกันเป็นปกติเหมือนกันทุกคน แต่ครั้งนี้เขากลับขอตัวกลับก่อนเนื่องจากมีเหตุผลที่ตัวเองก็ไม่เข้าใจ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับพวงกุญแจที่เก็บได้เมื่อตอนเที่ยง ปีเตอร์มองเข้ามาในความมืดด้วยสีหน้าที่ผิดหวัง และขณะกำลังจะถอยพร้อมปิดประตูก็ต้องชะงัก เพราะได้ยินเสียงบางอย่างซึ่งเป็นจังหวะที่หนูนากำลังพลิกตัว ปีเตอร์เพ่งสายตาไปบริเวณโซฟาก็เห็นบางอย่าง จึงเปิดไฟดวงเล็กเพียงหนึ่งดวง และเดินเข้ามาข้างในอย่างช้าๆและเงียบๆ เพราะเขาค่อนข้างมั่นใจว่ามีใครบางคนกำลังใช้โซฟาที่เขาชอบนั่งใช้ความคิด เป็นที่พักผ่อนไปแล้วตอนนี้ ปีเตอร์ค่อยๆเดินไปนั่งชันเข่าและจ้องมองหญิงสาว ที่เขามั่นใจว่าเป็นเจ้าของพวงกุญแจ เพราะเธอมีผมที่หยิกยาวเป็นลอนแบบธรรมชาติ คล้ายตุ๊กตาพวงกุญแจ หน้าผากนูน คิ้วเข้มหนาได้รูปอย่างเป็นธรรมชาติ ขนตายาวงอนยามที่หลับสนิท จมูกเชิดนิดๆ แสดงถึงว่าเจ้าของเป็นคนดื้อเล็กๆ ปากอิ่มได้รูป เป็นผู้หญิงที่มีรูปหน้าสวยคมแบบคนเอเชียโดยแท้ ผิวสีน้ำผึ้งเนียนละเอียด ปีเตอร์ไล่สายตาไปเรื่อยๆ รูปร่างที่อยู่ภายใต้เสื้อโค้ทที่ตอนนี้มีหน้าที่อีกอย่างคือเป็นผ้าห่มคลุมร่างเล็ก บอบบางเกือบมิดชิด ทำไมหัวใจต้องเต้นแรงแบบนี้ ปีเตอร์บ่นกับตัวเองขณะจ้องมองพิจารณาหญิงสาวตรงหน้า ถ้าให้นอนตรงนี้คงน่าสงสารแย่ เมื่อคิดได้ดังนั้น ปีเตอร์ค่อยๆเข้าไป และค่อยๆช้อนตัวเธออย่างระมัดระวังอย่างอ่อนโยน ขณะที่กำลังช้อนตัวเธอขึ้นเข้าสู่วงแขน เขาก็ต้องกลั้นใจ เพราะเกรงว่าเธอจะตื่นเมื่อเธอขยับตัว ปีเตอร์หยุดการเคลื่อนไหวโดยทันที แต่แล้วเมื่อมั่นใจว่าเธอคงหลับสนิท ขณะที่อุ้มเธอนั้นสายตาก็ไม่ได้ละจากใบหน้าคมหวานเลย และสายตาก็มาอยู่ที่ริมฝีปากอิ่ม แอบคิดว่าจะนุ่มและหวานแค่ไหนนะ ถ้าได้สัมผัส เมื่อมาถึงห้องนอนในสตูดิโอ ก็ค่อยๆบรรจงวางเธอลงอย่างเบามือ พร้อมลากผ้าห่มคลุมกายให้ และนั่งมองหน้าที่ตอนนี้หลับอย่างสบายโดยไม่รู้ตัวว่าถูกจ้องมอง ปีเตอร์ค่อยๆก้มหน้าเข้าไปใกล้อย่างเคลิบเคลิ้ม และลืมตัวจุมพิตที่หน้าผากนูน ดวงตาที่ปิดสนิท จมูกที่รั้น และริมฝีปากอิ่มอย่างลืมตัว และต้องกลั้นใจอีกครั้งเมื่อเธอขยับตัว เขาต้องค่อยๆถอยออกห่างร่างบางอย่างเสียดาย และเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบๆ ไม่อยากรบกวนเวลาบรรทมของนางฟ้าของเขา เอ๊ะ ปีเตอร์รู้สึกตกใจกับความคิดของตัวเอง ที่ตอนนี้ออกมานั่งที่โซฟาที่เธอใช้เป็นที่พักผ่อนก่อนหน้านี้ ว่าเพียงแค่เก็บพวงกุญแจและเห็นเจ้าของพวงกุญแจในยามหลับ ทำให้เขาเกิดความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของเธอ และเก็บเธอไว้เป็นของเขา เป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยมีและเกิดขึ้นแม้กับเจซี เขาจ้องมองตุ๊กตาพวงกุญแจในมืออย่างกับมันสามารถทดแทนใบหน้าที่นอนหลับอยู่ในห้องข้างๆได้ ของขวัญวันเกิดปีนี้ช่างดีจริงๆ และเผลอหลับไปตรงนั้น อืม หนูนาค่อยๆบิดและขยับตัว เมื่อรู้สึกตัวว่าจะเช้าแล้ว และเมื่อค่อยๆลืมตามองไปรอบๆ เอ๊ะ ที่นี่มัน มันนอนในนี้ได้ไงเนี่ย คำถามซึ่งไร้คำตอบ เพราะมองไปรอบๆในห้องมีแค่เธอ หนูนารู้สึกตกใจตื่นตาสว่าง รีบลงจากเตียงหมุนรอบตัวเอง มองไปที่เตียงอย่างกับเห็นสัตว์ประหลาด ถึงแม้จะตกใจแต่เธอก็จำได้ว่านี่คือห้องนอนในสตูดิโอที่เธอเข้ามาเมื่อคืน และรีบสำรวจตัวเองก็ยังอยู่ในชุดเมื่อวานนี้เหมือนเดิม เมื่อสติเริ่มกลับมาเกือบปกติ ก่อนจะออกจากห้องก็ไม่ลืมที่จะเก็บเตียงให้เรียบร้อย และค่อยๆแงะประตูแอบมองว่าข้างนอกมีใครบ้าง แต่ทุกอย่างว่างเปล่าไม่มีใคร จึงค่อยๆเดินมาตรงที่โซฟา และเห็นเป้พร้อมพวงกุญแจวางไว้ข้างๆ แต่มีบางสิ่งหายไป คือตุ๊กตาที่แทนตัวเธอที่นีออนทำให้ก่อนเดินทางมาอเมริกา มันหายไป แต่ลูกกุญแจอยู่ครบ หนูนาคงต้องเก็บความสงสัยไว้ก่อน เพราะตอนนี้เธอต้องรีบออกจากที่นี่ เพราะอีกสองชั่วโมงเธอมีเรียนถึงเที่ยง และช่วงบ่ายเธอต้องมารายงานตัวกับกลุ่มศิลปิน ที่ต่อจากนี้เธอต้องเข้ามาดูแลพวกเขาตามหน้าที่ หนูนาไม่รู้ตัวเลยว่าพฤติกรรมท่าทางทุกอย่างของเธออยู่ในสายตาของใครบางคนที่ซ่อนตัวไม่อยากให้เธอได้เห็น และเมื่อเธอออกจากห้องไป ปีเตอร์ก็เดินออกมาพร้อมที่ในมือมีตุ๊กตาที่ขโมยมาจากพวงกุญแจของเธอ บ้าหรือเปล่าวะเรา นี่ถ้าเธอรู้คงคิดว่าเราโรคจิตแน่ๆ ที่โดนขโมยทั้งตุ๊กตาและจูบ คิดไปก็ยิ้มกับตัวเองแบบที่ไม่เคยยิ้มมาก่อนเลยในความรู้สึกดีแบบนี้ และออกจากห้องไปโดยทิ้งระยะเวลาให้เธอล่วงหน้าไปก่อน เสียงเคาะประตูนำพร้อมกับประตูที่ถูกผลักเข้ามา อย่างไม่ต้องรอเสียงขออนุญาตต่อบุคคลภายในห้อง เพราะเป็นธรรมเนียมรู้กันอยู่แล้ว เมื่อมีไฟดวงเล็กๆสว่างที่หน้าประตู แสดงว่ามีเจ้าของห้องกลุ่มศิลปินกำลังทำงานอยู่ หนูนาค่อยๆเดินเข้าไปพร้อมปิดประตูเบาๆ และกวาดสายตามองไปตอนนี้ทุกคนในวงอยู่ที่ตำแหน่งเครื่องดนตรีของแต่ละคน ทุกคนหยุดกิจกรรมทุกอย่าง และหันมามองที่สาวเอเชียร่างบางที่ยืนอยู่ใกล้ประตู ด้วยสีหน้าที่บอกความรู้สึกกันไปคนละแบบ สำหรับหนูนาทราบดีอยู่แล้วว่าใครเป็นใคร เพราะพวกเขาคือกลุ่มศิลปินที่ดังมาก และไหนจะโปสเตอร์รูปพวกเขาที่ติดตามฝาผนังในห้องนี้อีก ถึงแม้ว่าเธอเพิ่งจะรู้จักพวกเขาในนามเมื่อสองอาทิตย์ก่อน แต่พอมาเห็นตัวจริงไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกอย่างไร ถึงแม้เธอจะเป็นนักเขียนนิยายก็ตาม สวัสดีค่ะ ฉันนีน่าค่ะ พวกคุณเรียกฉันเหมือนกับที่ทุกคนที่นี่เรียกได้เลย คิดว่าพวกคุณคงพอจะทราบแล้วว่าฉันมีหน้าที่ดูแลพวกคุณที่นี่ เงียบ หลังจากที่หนูนาพูดจบก็ยังเกิดความเงียบภายในห้อง หนูนาเห็นสายตาของทุกคนที่ยังจ้องมาที่เธอโดยไม่มีใครได้เอ่ยอะไรเลย <coughs> เสียงกระแอมของนักร้องนำดังขึ้น เพื่อทำลายความเงียบที่กำลังสร้างความอึดอัดให้สาวน้อยเพียงหนึ่งเดียวในห้องนี้ เรียกสติเพื่อนๆ เขาที่ยังจ้องเธอตาไม่กระพริบกัน ซึ่งเขารู้สึกไม่ชอบสักเท่าไหร่ และทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น หนูนามองตามต้นตอของเสียง เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เออ สวัสดีครับ ผมไรอันเป็นตัวแทนของทุกคนยินดีต้อนรับครับ และหลังจากนี้รบกวนด้วยครับ ไบรอันเป็นผู้กล่าวทักทายและต้อนรับหนูนาอย่างเป็นทางการ และให้เกียรติสาวน้อยเพียงหนึ่งเดียว ณ ห้องแห่งนี้ และทุกคนก็กล่าวทักทายพร้อมแนะนำชื่อตัวเอง และคนสุดท้าย ปีเตอร์ เรียกว่าพีทแล้วกัน หลังจากสิ้นเสียงไร้อารมณ์ของปีเตอร์ เหล่าสมาชิกในวงได้หันและย้ายสายตามาที่ปีเตอร์ อย่างงงๆ และอึ้งๆ ด้วยความประหลาดใจ เพราะต่างคนคงคิดไปทางเดียวกันว่า หญิงสาวตรงหน้าคง ซึ่งทุกคนเข้าใจความหมายกันชัดเจนแค่เพียงสบตากันเอง พูดยาวแฮะ พอลพูดเบาๆ และหันไปขยิบตากับไรอัน หนูนาหันมายิ้ม พยักหน้ารับกับคำทักทายกลับ พร้อมแนะนำชื่อของทุกคน และจนมาถึงคนสุดท้ายนักร้องนำที่แนะนำตัวกับเธอแบบเย็นชาไร้ซึ่งรอยยิ้ม หนูนาหุบยิ้มทันทีเมื่อได้สบตาคุณชายชาเย็น แต่แล้วจู่ๆเธอก็กลับยิ้มอีกครั้งทั้งใบหน้า เพราะทันทีที่เธอได้เห็นตัวจริง พร้อมกับได้ยินน้ำเสียงของเขาครั้งแรก พร้อมตั้งฉายาให้เพียงหนึ่งเดียวในกลุ่ม ไอเดียนิยายเรื่องใหม่ก็เกิดขึ้นทันที ซึ่งรอยยิ้มและแววตาของหนูนาไม่ได้รอดพ้นไปจากสายตาของปีเตอร์ได้เลย น่าจับมาชิมจริงๆ เขาคิดได้ทันทีที่เห็น โดยไม่รู้ถึงเหตุผลเลยว่าการที่เธอแสดงสีหน้าและอารมณ์แบบนั้นเกิดจากอะไร เธอกำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งเขาอยากรู้จริงๆ เพราะอะไรในความคิดของเธอถึงทำให้เธอดูสดใสน่ามองมากมายขนาดนี้ ตาจ้องตากันจนไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน พอละจากเครื่องดนตรีประจำตำแหน่ง เดินตรงมาที่ นีน่า พวกเราคงไม่ออกไปหาอะไรกิน มื้อเที่ยงรบกวนนีน่าช่วยจัดการให้ด้วยได้ไหม หนูนาตื่นจากภวังค์ไอเดียที่มันพุ่ง เดี๋ยวคืนนี้จะไปนั่งปั่นโครงเรื่องเสนอสำนักพิมพ์ คิดได้ดังนั้น ค่ะ พวกคุณอยากทานอะไรกัน เดี๋ยวนีน่าจัดการให้ ได้ทุกอย่างครับ พวกเราทานง่ายๆ แต่พีทแพ้ถั่วครับ ค่ะ รับทราบค่ะ รอสักครู่นะคะ โอ้ ว้าว ทันทีที่หนูนาออกจากห้องไป เสียงเหล่าสมาชิกในวงก็ร้องออกมาแทบจะพร้อมกัน ยกเว้นปีเตอร์ที่แสดงสีหน้าไม่ค่อยพอใจกับเพื่อนร่วมวง เพราะรู้สึกหวงเธออย่างไม่เข้าใจตัวเอง ผู้หญิงไทยว่ากันว่าสวยแล้ว แต่นีน่าพ่วงด้วยความน่ารักน่าทนุถนอมมาก ว่าไหมพีท จอนนี่พูดขึ้นมาพร้อมกับถามปีเตอร์ด้วยแววตาเจ้าเล่ห์สื่อความหมายบางอย่าง ไม่รู้สิ คงต้องไปถามแคทเธอรีนดูนะ ทำเอาจอนนี่หุบยิ้มทันที ไอ้นี่เล่นของสูงแฮะ จอนนี่ร้องออกมา ฮ่า เหล่าสมาชิกที่เหลือต่างหัวเราะชอบใจ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมเอียนผู้จัดการก็ก้าวเข้ามาพร้อมปิดประตู ขอโทษ ผมติดประชุมเพิ่งเสร็จเลยให้นีน่าแวะเข้ามาแนะนำตัวกับพวกคุณก่อน แล้วสายตาก็กวาดมองไปทั่วห้อง เพื่อมองหาหญิงสาวที่เอ่ยนามออกไป เธอออกไปจัดการอาหารเที่ยงให้พวกเรา เธอออกไปจัดการอาหารเที่ยงให้พวกเรา ปีเตอร์ตอบข้อสงสัยจากสายตาของเอียน อืม ดี ผมดีใจที่พวกคุณโอเคกับเธอ เธอเป็นเด็กดีและขยันมาก เอียนพยักหน้ารับรู้พร้อมให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวหญิงสาวเพิ่ม นีน่ามีแฟนหรือคนรักหรือยังครับ สตีฟที่เงียบอยู่นานถามขึ้น พร้อมชายตาแอบไปมองนักร้องนำของวง เห็นว่ากำลังก้มหน้า แต่ท่าทางนิ่งๆแบบนั้น เขารู้ได้ทันทีว่าคงตั้งใจฟังคำตอบอยู่
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ